สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่แปดเดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทาง นิเคอิเช้า vip กับนิเคอิบ่าย vip นะครับ ครับแนวทางก็ เป็นการคิดและการคำนวณนะครับการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม <coughs> ครับก็มาดูผลออกนะครับวันที่แปดนะครับ นิเคอิเช้า vip ออกเก้า เก้า สอง หก สอง จุดบินก็มีเลขสองตัวเดียวเนาะนะครับเลขเด่นของผมมันหลุดนะครับตัวประกบมีสอง เจ็ด สอง เจ็ด ห้านะครับเลขเด่นหลุดตามเคยนะครับ เมื่อวานนี้เข้าเนาะนะครับวันที่วันที่เจ็ดนะครับ ครับเมื่อวานนี้เข้าเนาะนะครับหนึ่งสี่เมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็หลุดไปนะครับสำหรับ เลขเด่นนะครับตัวประกบก็ยังมานะครับ แต่ผมเลือกจับให้ที่ เลขเจ็ดกับเลขห้าเนาะข้ามเลขสองไปไม่มีเลขสองไปสองมาหมดเลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่าง นะครับ จับก็ไปกันต่อที่ นิเคอิบ่าย vip นะครับ นิเคอิบ่าย vip ผลออก แปด ห้า สี่ เจ็ด สี่นะครับผมเน้นสองให้ที่ตรงนี้สอง หกผมไปทางโน้นเห็นไหมครับ ผมจึงจัดชุดวินพิเศษให้ตลอดนะครับเพราะบางทีมันเอา มันสลับกัน ออกนะครับ สำหรับนิเคอิเช้า vip บ่ายนะครับ ก็มาดูนะครับก็ ชุดวินก็มีเลขเจ็ดตัวเดียวเหมือนกัน นะครับมีเลขเจ็ดตัวเดียว ส่วนเลขเด่นวิ่งโลดเน้นในที่สอง สองไม่มา มาที่เลขเจ็ด ก็จับให้ที่ เจ็ดเก้ากับเจ็ดหกเนาะเพราะว่าชุดวินผมไม่มีเลขสี่นะครับ ครับเรามาดูวินพิเศษก็ผมก็บอกเลยเนาะเอาไปใช้ได้ทั้งสี่ แนวทางนะครับ แต่เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ ปกไม่ออกเนาะปกเช้ากับปกบ่ายนะครับหยุดนะครับก็เหลือแต่ vip บ่าย vip เช้ากับบ่ายอย่างเดียวนะครับสำหรับเสาร์อาทิตย์นะครับ ส่วนวินพิเศษก็เข้าที่สองหก เนาะเข้าที่สองหก ใครนำไปวิน ตอนเช้านะครับก็เข้าที่สองหก หกสอง เข้าที่หกสองเนาะ นะครับ ส่วนรอบนี้ก็มีนะครับเลขเจ็ดแต่ว่าผมผมไม่มีเลขสี่นะครับนี่สี่อยู่ใน เลขกำลังวัน ครับผมเลือกจับที่หก มันก็เลยเข้าหกตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าแนวทางนะครับก็นิเคบ่ายเขาวิ่งโลดนะครับส่วนนิเคเช้า vip เลขเด่นหลุดนะครับแต่ว่ามาเข้าที่ชุดวินพิเศษนะครับ ส่วนสายวิ่งสายโลดเนาะก็ถือว่า ตอนเช้าหลุดนะครับส่วนถ้าใครวิ่งตอนบ่ายก็ถือว่าเข้านะครับ แต่ว่าตัวเจาะผมเจาะไม่เข้าเนาะไม่มีเลขสี่ ก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับแนวทางในหลุดผมก็ต้องกลับขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ครับทุกแนวทางเนาะก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เพราะว่าเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ก็น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ครับก็มาดูนิเคเช้านิเคอิเช้า vip เนาะ วันนี้ชุดบิน ผมให้ที่ สามหกเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ สามหก เจ็ด เก้าศูนย์ สามหกเจ็ดเก้าศูนย์ เลขเด่นก็ สามกับหก วันนี้ผมจับให้ ก็จับให้สามชุดเนาะนะครับเน้นเฉพาะเลขสามนะครับใครชอบเลขหกก็จับเลขหกนะครับ ก็จะเป็น สามเจ็ด สามเก้า แล้วก็สามศูนย์ ส่วนสามตัวผมให้ที่ ห้าสามเก้ากับห้าสามศูนย์ ถามว่าวันนี้ผมชอบ ชอบชุดไหนผมชอบชุดนี้นะครับห้าสามเก้าจะเป็นสามเก้าก็ติดอยู่ชุดนี้นะครับ ในชุดวินไม่มีพอมีนะครับชุดวินมีเก้านะครับ กลับไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย vip นะครับบ่าย vip ก็ ชุดวินเก้าแปดเจ็ดหกศูนย์ ครับช่วงนี้นะครับ แนวทางลาวกาชาดกับดาวโจนส์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ ก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยเนาะนะครับเพราะบางทีมันติดเวลางานนะครับติดงาน ก็เลยไม่ได้ลง คลิปให้นะครับ ก็ถึงว่าเราลงนะครับบางทีมันก็อัปโหลดไม่ทันนะครับกับแนวทางที่ปล่อยนะครับ เลขเด่นวันนี้ผมให้ที่เก้ากับแปดนะครับสำหรับ บ่าย vip ก็เน้นไปที่ เลขเก้านะครับใครชอบเลขแปดก็จับที่เลขแปดนะครับเก้าผมก็จับให้ที่เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าหก แล้วก็เก้าศูนย์ นะครับบางทีผมก็ ท่านอาจจะจับหกตัวก็ได้นะครับหกชุดก็ได้นะครับ อย่างเก้าผมก็จับเลขเก้าท่านก็จับเลขแปด แปดเจ็ด แปดหก แปดศูนย์นะครับก็เป็นหกชุดนะครับ ที่มันเขียนลง มันดูเยอะนะครับตัวเลขนะครับฉะนั้นผม ก็เลยลงให้เฉพาะตัวเน้นนะครับส่วนท่านต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินนะครับ สามตัวผมให้ที่ ห้าหกศูนย์ ห้าเจ็ดเก้าหกศูนย์เป็นตัวกลับนะครับผมกลับเลขเก้าเพราะว่าผมเน้นที่เลขเก้านะครับ เน้นที่เลขเก้า บางทีถ้าผมจับเลขเก้าเลขหกมันชอบมานะครับ เราใครวิ่งโลกก็เก้าก็ระวังเลขหกด้วยนะครับ จากนั้นตัวที่ผมเน้นให้วันนี้ผมเน้นให้ที่ชุดนี้นะครับ เก้าเจ็ด สามตัวก็ไม่ต้องเน้นเยอะหรอกเนาะนะครับเพราะว่า เลขมันถือว่าน้อยนะครับ เรามาดูวินพิเศษนะครับวินพิเศษก็เอาไปใช้ได้ ตามหลักแล้วมันก็ใช้ได้ทั้งสี่แนวทางนะครับ เช้าวีเช้าปกบ่ายวีบ่ายบ่ายปกนะครับแต่เสาร์อาทิตย์มันออกเฉพาะตอน ออกเฉพาะเช้า vip กับบ่าย vip เนาะนะครับปกกับ ปกเขาหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์ เรามาดูวินพิเศษเนาะมันชอบสลับกันออกนะบางทีมันเอานิเคเช้ามาออกบ่ายออกบ่ายไปออกเช้านะครับอย่าง ต้นคลิปที่ผมให้ดูเนาะนะครับ ฉะนั้นผมยังจับชุดวินพิเศษให้เนาะก็เอาไป เล่นได้ทั้งสองแนวทางครับ ชุดวินพิเศษก็สามหก สามหก เก้าแปด นะครับสามหกเก้าแปดซึ่งเลขกำลังวันนะครับผมเขียนไว้ตรงนี้เนาะ เลขกำลังวันนะครับวันอาทิตย์ เลขได้สามตัวนะครับหนึ่งสามแปด ส่วนเลขสูตร เลขเก้ากับเลขศูนย์กับเก้า เลขสูตรกำลังวันนะครับ ก็จะได้ชุดนี้ ฉะนั้นมันมีเลขสามเลขเก้าติดอยู่นะครับ เลขสามเลขเก้าติดอยู่ ตัวที่ผมจะเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็น่าจะเป็นเลข เลขศูนย์เนาะ นะครับเพิ่มเติมเข้ามาก็เป็นเลขศูนย์นะครับก็เอาไปวินได้ ทั้งสองแนวทางเลยนะครับสำหรับชุดพิเศษ แล้วก็สามเก้า สามเก้าจับให้แล้วนะครับ เก้าก็ระวังเลขหกนะครับระวังเลขหกมันไม่มีเลขเจ็ดเนาะอาจจะเป็นเก้าหกก็ได้นะครับ แต่ผมเน้นในที่เก้าเจ็ด ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่เก้า เดือนสองนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูก เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ